สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายนนี้ การที่ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษโดยภาพรวมก็จะส่งผลให้ท่านมีเสน่ห์ดึงดูด มีเอกลักษณ์ที่น่าหลงใหล รักความงาม ชอบแต่งตัว ดูแลรูปลักษณ์ บุคลิกอ่อนหวาน น่ารัก เป็นที่รักของคนรอบข้าง มีหัวทางศิลปะ ดนตรี ชอบการสมาคม หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่น่ารื่นรม และการที่ดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีเมถุน ก็จะส่งผลให้ท่านสนใจและมีความสามารถในสิ่งที่ต้องใช้ความรู้หลายสาขา ท่านคิดเรื่องการเดินทาง สนใจในข่าวสารต่างๆ ชอบพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น มีความรักพี่รักน้อง รักการแสวงหาความรู้ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆได้เร็ว เป็นศูนย์กลางการติดต่อ มีข้อมูลข่าวสารมากมาย และ ดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษอาสาทำงานให้กับผู้อื่น โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผลได้ผลเสีย ถ้าหากว่าท่านยังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์ว่าจะสนใจเพศตรงข้ามแบบอารมณ์ร้อนแรงนะคะ มีความรักแบบหัวชนฝารักแรงหึงแรงค่ะ